สวัสดีค่ะกลับมาพบนะคะกับอุ้ม iaumreview ค่ะวันนี้ค่ะอุ้มเอาของเล่นใหม่เลยค่ะที่ชื่อว่า Xiaomi Ninebot Mini นะคะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่ามีการเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นวิวที่เล่นง่ายที่สุดสำหรับอุ้มในทีนี้เลยนะคะนอกจากความสวยงามของมันแล้วเนี่ยก็ยังใช้งานได้ง่ายจะง่ายยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะถ้าเทียบกับวิวหลายๆรุ่นที่อุ้มเคยรีวิวมานะคะจะบอกว่า Ninebot Mini เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่สามารถใช้งานได้ง่ายควบคุมได้ง่ายค่ะเพราะว่านอกจากที่มันจะมีทั้ง2ล้อแล้วล้อมันค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่มากนะคะแล้วก็ทำให้เราสามารถวิ่งบนหญ้าแบบนี้ได้สบายมากค่ะส่วนการบังคับนะคะจะไม่เหมือนรุ่นอื่นตรงที่มันมีคันโยกแบบนี้ค่ะลักษณะเดียวกับ Segway ที่เราใช้ขับใช้ขี่เลยนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอาเข่าขึ้นไปวางนี่อย่างนี้ปึ๊บแล้วเราเอียงซ้ายมันก็จะไปทางซ้ายค่ะพอเราเอียงไปทางขวานะคะมันก็จะกลับมาทางขวาค่ะเราจะใช้ลักษณะของเข่าสองข้างตรงนี้ในการบังคับนะคะ ถามว่าง่ายกว่าไหมง่ายกว่าแต่ว่าต้องอาจจะเวลาถอยหลังนะคะมันจะกลับด้านกันนิดนึงอาจจะยากเฉพาะตอนถอยหลังค่ะ ลักษณะของการยืนค่ะจะสามารถยืนได้ถนัดกว่าที่เป็นเอาวิวนะคะที่อุ้มเคยรีวิวไปเพราะว่ามันสามารถยืนได้สองข้างแบบพอดีเท้าเลยนะคะ
จุดเด่นสำคัญของมันอีกข้อหนึ่งนะคะ ว่านอกจากที่จะมีล้อที่มีขนาดใหญ่แล้วค่ะ ยังเป็นของเรื่องของการบังคับต่างๆนะคะ ปุ่มเปิดปิดแสดงสถานะค่ะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็มีแสดงสถานะของแบตเตอรี่ค่ะ ว่ามีแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้เหลืออยู่ประมาณ3ขีดค่ะ อีกเรื่องนะคะ ถ้าเห็นตอนกลางคืนค่ะ ตรงด้านหน้าจะมีไฟนะคะ สามารถที่จะเปิดปิดได้เนี่ย โดยที่ต่อผ่านแอปนะคะ โดยไฟข้างหน้าค่ะจะเป็นหลอดไฟ LED สามารถที่จะ ส่องสว่างมากเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเองนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างคล้ายๆกับรถเลยค่ะ สามารถที่จะปรับแต่งสีสันอะไรอย่างนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Ninebot ได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มจะโชว์ให้ดูต่อไป เจ้านี่เนี่ยสามารถที่จะวิ่งได้อยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ โดยที่ ชาร์จ 1 ครั้งค่ะ ก็สามารถที่จะวิ่งไปได้ประมาณ 20 กว่ากิโลค่ะ ซึ่งสำหรับอุ้มเนี่ยสเปคแบตแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคในการวิ่งจริง อย่างอุ้มนะคะ ตั้งแต่ได้มาเนี่ยยังไม่ได้ชาร์จสักเท่าไหร่เลยค่ะ ก็สามารถวิ่งเล่นแถวๆหมู่บ้านอย่างนี้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ
แนะนำการใช้งานคร่าวๆก่อนนะคะ เราสามารถที่จะขึ้นไปยืนมันได้แบบเสถียรเลยค่ะ เพราะว่ามันจะ balance ตัวเราให้นะคะ แล้วก็ถ้าเราเอียงซ้ายเอียงขวาโดยที่ไม่โดนไอ้เจ้าตรงกลางนี้ค่ะ มันก็จะไม่เอียงนะคะ จนกว่าเราเอียงเราเอาเข่าค่ะ เอียงซ้ายเอียงขวาที่แท่นตรงกลางนะคะ มันถึงจะมีการขยับเขยื้อนได้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานก็ง่ายมากเลย เพราะว่าถ้าเราต้องการแค่เดินหน้าถอยหลังเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เราก็แค่ เลือก ย้ายน้ำหนักนะคะ เอียงตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ ถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า แล้วก็ถ่ายน้ำหนักมาด้านหลัง อันนี้คือการเดินหน้าถอยหลังปกติค่ะ เนี่ยค่ะ เล่นได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มพาไปวิ่งสนามจริงกันนิดนึงว่าวิ่งแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
อย่างที่บอกไปค่ะว่าเจ้า Ninebot Mini เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธกับแอปพลิเคชัน Ninebot ได้นะคะ เราเลยสามารถที่จะควบคุมมันได้เหมือนหุ่นยนต์นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้ว สามารถที่จะเนี่ยค่ะบังคับมันได้โดยที่อุ้มไม่ต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะคะนี่คล้ายๆกับหุ่นยนต์บังคับค่ะ เดินหน้าถอยหลังได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ เท่ๆเก๋ๆแบบนี้ค่ะ นอกจากเรื่องของการบังคับแล้วนะคะ มันก็ยังสามารถที่จะ ล็อก กดล็อกตัวเครื่องได้เมื่อเราทำการล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อใครมายกตัวเครื่องเราขึ้นมันก็จะสั่นไม่หยุดเลยค่ะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ เดินหน้าหรือว่าถอยหลังได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกด speed limit สำหรับเด็กๆนะคะที่มาเล่นของเราค่ะ เราก็อาจจะให้ speed limit ไว้ที่ ความเร็วไม่เกิน 10 หรือว่า 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้นะคะ อันนี้ที่ผมบอกไปค่ะว่าเราสามารถที่จะตั้ง นี่ค่ะ เราสามารถจะตั้ง light setting ได้ค่ะว่าอยากให้ color tone มันออกมาเป็นสีไหนนะคะ ไฟก็จะออกมาสีแบบนี้เลยค่ะ
แล้วจะเจ๋งกว่านะคะ ถ้าเราเปลี่ยนเจ้ามินิ Segway นะคะ กลายมาเป็น Segway ตัวใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เพียงแค่เรามีอุปกรณ์เสริมนะคะ คือขาอันนี้เลยค่ะ จะมาแทนคันโยกที่เมื่อกี้อุ้มรีวิวไปนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้มือจับแล้วก็โยกซ้ายหรือว่าโยกขวาได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ โดยสามารถที่จะโยกหน้าแล้วก็โยกหลังได้ด้วยค่ะ ทีนี้เราไม่ต้องเราจะเทน้ำหนักเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้มือในการ โยกไปข้างหน้าหรือว่าโยกไปข้างหลังนะคะ ซ้ายขวาได้เลยทันทีค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจแต่ขอเตือนค่ะว่าหัวมันไวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่เล่นแล้วก็ มีการขยับอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเล่นครั้งแรกหรือฝึกเล่นเนี่ยต้องระวังค่ะ แต่รับรองว่าใครเล่นไปแล้วเนี่ยมันมากเลยทีเดียว วันนี้นะคะอุ้มก็ขอฝากเจ้าของเล่นใหม่ของอุ้มนะคะ เจ้ามินิ Segway นะคะ Ninebot Mini Segway ตัวนี้พร้อมกับอุปกรณ์เสริมอันนี้ค่ะ คันโยกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยสิริราคารวมแล้วตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18,000 ใช่ไหมคะ แล้วก็ไอ้นี่อีกประมาณ 3,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วอะค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 นิดๆ อุ้มเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยอยากได้เจ้า Segway ตัวใหญ่อะค่ะ ที่ราคาตอนนี้อยู่ประมาณ 4-5 หมื่น หรือว่าระดับแสนเป็นต้นไปอะนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ถูๆไถๆในการเป็นพาหนะภายใน ภายในองค์กรนะคะ หรือว่าพาหนะในภายในหมู่บ้านขับไปหน้าบ้านขับกลับมาได้นะคะ โดยที่อุปกรณ์โดยที่ไอ้ตัวแรกนะคะ ที่ไม่มีขานี้เนาะก็จะเป็นเฉพาะตัวขาของมันนะคะ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 12.8 กิโลค่ะ แล้วก็ถ้ามีไอ้เจ้าตัวใหญ่ก็จะหนักขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แต่ก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นผู้ใหญ่ใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงมากค่ะ วันนี้อุ้มก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีของเล่นใหม่ตัวไหนอุ้มพามารีวิวอีกแน่นอนค่ะ กับ iaumreview วันนี้ไปแล้วค่ะ